กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องนิชาพระบ้านนะจ๊ะ สนใจติดต่อหรือ add ไลน์หาน้องนิชาพระบ้านนะคะ 0979924572 นะคะ add ไลน์ได้โทรเบอร์ได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 073 นะคะ พี่ๆ 073 นะคะ รายการละ 150 บาทอีกเช่นเคยนะคะ ราคา 150 บาทอีกเช่นเคยนะคะ ส่งมีค่าจัดส่งกล่องละ 50 บาทนะคะ พี่ๆค่ะมีค่าจัดส่งกล่องละ105กล่องละ 50 บาทนะคะ ราคาพระอยู่ที่ 150 บาทนะคะ มีค่าจัดส่งกล่องละ 50 บาทนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะคะ พระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะคะ มาชมรายการที่ 1 กันเลยนะคะ พี่ๆรายการที่1นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเฮียงนะคะ รายการที่1นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อเฮียงวัดป่าชลบุรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อเฮียงนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะ add ไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะคะ add ไลน์มาสอบถามหรือโทรมาพูดคุยกันได้นะคะ รายการละ 150 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อน้องกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการไหนก็ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ดูให้ถูกใจกันได้เลยนะคะ พี่ๆมาชมรายการที่2กันเลยนะคะ รายการที่2นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์ข้าวหลามตัดนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์ข้าวหลามตัดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องกันได้เลยนะคะ สนใจติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการละ 150 บาทนะคะ พี่ๆพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่3นะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่3นะคะ เป็น เหรียญพนมมือหลวงปู่รอดนะคะ วัดบางน้ำวนนะคะ พี่ๆค่ะเหรียญหล่อพนมมือหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่3นะคะ พี่ๆค่ะรายการที่3นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3นะคะ เหรียญพนมมือหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่4รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4ก็เป็น เหรียญหลวงปู่รอดบางน้ำวนองค์ที่2นะคะ รายการที่4นะคะ พี่ๆแต่เป็นองค์ที่2นะคะ EP นี้นะคะ มี2รายการนะคะ มี2องค์นะคะ พี่ๆค่ะ สวยทั้ง2องค์เลยนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ 0979924572 นะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนติดต่อกันได้เลยนะคะ รายการละ150 บาทนะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4นะคะ ต่อมารายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออยู่วัดน้อยนะคะพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่ออยู่วัดน้อยนะคะ ข้างหลังมียันของหลวงพ่อแบบนี้เลยนะคะเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะ ของหลวงพ่ออยู่วัดน้อยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ สนใจติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการละ150 บาทนะคะ ราคาแบ่งปันพี่ๆนะคะ มีค่าจัดส่งกล่องละ50 บาทนะคะ พี่ๆส่งทางขนส่งไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะ ส่งทางขนส่งไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่5ต่อมารายการที่6นะคะ พี่ๆรายการที่6เป็นเหรียญหล่อนางกวักนะคะ พี่ๆเหรียญหล่อนางกวักของหลวงพ่อโบยนะคะ วัดมะนาวนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสนใจรายการนี้นะคะ ติดต่อน้องกันได้เลยนะคะ สนใจรายการนี้ติดต่อกันได้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่6นะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่6นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ รายการนี้นะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ เป็นของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ ต่อมารายการที่7นะคะ พี่ๆรายการที่7เป็นเหรียญหล่อประจำวันนะเหรียญหล่อประจำวันนะคะ ของ เจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์นะคะ พี่ๆของเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อประจำวันนะคะ ของเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์นะคะ รายการละ150 บาทนะคะ รายการละ150 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ สนใจรายการนี้นะคะ แจ้งมาได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่7นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่8นะคะ พี่ๆรายการที่8เป็นงบน้ำอ้อยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นงบน้ำอ้อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆของหลวงพ่อเนียมนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อเนียมนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นของหลวงพ่อเนียมนะคะ งบน้ำอ้อยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่8นะคะ เป็นรายการที่8นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่9นะคะ พี่ๆรายการที่9เป็นพระปิดตาหลังยันนะคะ พระปิดตาหลังยันนะคะ ของชลบุรีนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นของจังหวัดชลบุรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะพระปิดตาหลังยันนะคะ ของจังหวัดชลบุรีนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ อันนี้น้องไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่9นะคะ ต่อมารายการที่10นะคะ พี่ๆรายการที่10เป็นงบ น้ำอ้อยพิมพ์เสียนโล้นนะคะ ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ รายการนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะพี่ เป็นงบน้ำอ้อยเสียนโลนนะคะ เป็นของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ จิ๋วๆแบบนี้นะคะ แต่แจ๋วทุกรายการเลยนะคะพี่ๆจิ๋วแต่แจ๋วทุกรายการเลยนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการละ150 บาทนะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆราคาพิเศษเลยนะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆราคาพิเศษเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่10นะคะ ต่อมารายการที่11รายการที่11นะคะ เป็นนาคปกโบราณนะคะ พี่ๆน้องไม่ทราบที่นะ รายการนี้ของน้องไม่ทราบที่นะคะ เป็นนาคปกโบราณน้องไม่ทราบที่นะคะ สวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะนาคปกโบราณนะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ หากพี่ๆสนใจติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่12รายการที่12นะคะ เป็น หลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่โบราณนะคะ พี่ๆเป็นของหลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่โบราณนะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ พี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่12นะคะ พี่ๆ เป็นรายการที่12นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อปานขี่นกโบราณนะคะ รายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้รายการนี้เป็นรายการที่12นะคะ ต่อมารายการที่13รายการที่13นะคะ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะ นางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะ สวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่13นะคะ พี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่13นะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่13นะคะ ต่อมารายการที่14รายการที่14นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พี่ๆค่ะ พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของจังหวัด เป็นของกำแพงเพชรนะคะ พี่ๆพระซุ้มกอสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเนื้อแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่14นะคะ พี่ๆรายการที่14นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่15รายการที่15เป็นพระนางพญาพิมพ์ สังคตินะคะ พิมพ์สังคตินะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์สังคตินะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ โบราณโบราณเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ น้องนิชาพระบ้านนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่15นะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่15นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่16 รายการที่16นะคะเป็นพระสังกัจจายนะคะของหลวงปู่โตนะคะเนื้อผงเกษมนะคะพี่ๆพระสังกัจจายหลวงปู่โตนะคะเนื้อผงเกษมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะรายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะรายการนี้นะคะสวยๆเลยนะคะ พระสังกัจจายนะคะของหลวงปู่โตนะคะเนื้อผงเกษมนะคะรายการนี้เป็นรายการที่16นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่16นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะต่อมารายการที่17รายการที่17นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพิมพ์ปั้นหลังยันไม่ทราบที่นะคะรายการนี้น้องไม่ทราบที่นะคะแต่เป็นพระเก่านะคะเป็นพระเก่าโบราณนะคะพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ ไม่ทราบที่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะเป็นพระปิดตาโบราณนะคะไม่ทราบที่นะคะสนใจติดต่อกันได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่17นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่17นะคะสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆหากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะติดต่อน้องได้เลยนะคะต่อมารายการที่18รายการที่18เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆ สวยๆแบบนี้นะคะเก่าๆแบบนี้นะเนื้อมีความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะคะพระผงสุพรรณนะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อที่น้องให้ไว้ข้างตอนแรกนะคะ ก่อนตอนที่เปิดคลิปแรกๆเลยนะคะ0979924572นะคะแอดไลน์ได้โทรเบอร์ได้นะคะพี่ๆแอดไลน์มาหาน้องได้โทรเบอร์มาพูดคุยกันได้นะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่18นะคะต่อมารายการที่19รายการที่19นะคะเป็น พระมเหสวนนะคะพี่ๆพระมเหสวนนะคะแบบนี้นะคะถักลวดมาแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะสนใจรายการนี้นะคะติดต่อกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่19นะคะพี่ๆพระมเหสวนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะต่อมารายการที่20กันนะคะพี่ๆรายการที่20นะคะเป็นพระมเหสวนเหมือนกันค่ะแต่นี้เป็นกุวังบัวเพชรบุรีนะคะพี่ๆเป็นของกุวังบัวเพชรบุรีนะคะเก่าๆเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆสวยทั้งสององค์เลยนะคะพี่ๆรับเป็นคู่ก็ได้นะคะพี่ๆรับเป็นคู่ก็ได้นะคะมีจะได้จัดส่งแค่หนึ่งค่าจัดส่งแค่หนึ่งกล่องนะคะพี่ๆสนใจนะคะรับเป็นคู่ก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะรายการนี้นะคะก็ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่20นะคะรายการที่20ต่อมามาชมเหรียญกันบ้างนะคะมาชมเหรียญกันบ้างนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่21เป็นเหรียญธนาคารศรีนครนะคะพี่ๆเป็นเหรียญธนาคารศรีนครนะคะรายการนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญธนาคารศรีนครนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ พี่ๆรายการที่ 21 นะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 เป็นเหรียญคุกเข่านะคะ ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ พี่ๆเหรียญคุกเข่าของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆของหลวงพ่อแดงนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครบอายุ 8 รอบนะคะ ของหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงนะคะ เนื้ออาปาก้านะคะ พี่ๆเป็นเนื้ออาปาก้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อมารายการที่ 23 เป็นเหรียญหล่อชินราชนะคะ ของหลวงพ่อน้อยนะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นของหลวงพ่อน้อยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นของหลวงพ่อน้อยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 23 นะคะ พี่ๆรายการที่ 23 นะสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 24 รายการที่ 24 เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ พี่ๆแต่ข้างหลังจะเป็นของหลวงพ่อเมืองนะคะ รายการนี้นะคะ สร้าง เหรียญนี้นะคะ สร้างเพื่อเอาไปบูรณะวัดลำปางกลางนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ข้างหลังเป็นของหลวงพ่อเมืองนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เอาไปบูรณะ วิหารของวัดที่ลำปางกลางนะคะ ตะวันออกนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ รายการละ 150 บาทนะคะ มีค่าจัดส่งกล่องละ 50 บาทนะคะ จะซื้อกี่รายการน้องก็คิดค่าจัดส่งกล่องละ 50 บาทนะคะ พี่ๆขาต่อมานะคะ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะคะ ของท้าวสุรนารีนะคะ จังหวัดโคราชนะคะ หรือนครราชสีมานะคะ เหรียญที่ระลึกท้าวสุรนารีนะคะ 2510 นะคะ พี่ๆค่ะ ปี 2510 นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องกันได้เลยนะคะ เหรียญของท้าวสุรนารีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหันข้างนะคะ ของหลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมนะคะ พี่ๆเป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ พี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ หากพี่ๆสนใจก็ติดต่อน้องได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 27 นะคะ เป็นจอบนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ พี่ๆจอบของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ น่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะ เป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หากพี่ๆสนใจติดต่อน้องเข้ามาได้เลยรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อมารายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญเนื้อตะ เป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วชินนะคะ เป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วชินราชนะคะ ของหลวงพ่อโมนะคะ วัดสามจีนะคะ รายการที่ 28 นะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อของหลวงพ่อโมวัดสามจีนะคะ ชินราชนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 28 นะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0979924572 นะคะ พี่ๆค่ะ หากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ น้องก็จะ จัดส่งให้พี่ๆตรงปกทุกรายการเลยนะคะ แจ้ง EP และแจ้งรายการให้ถูกต้องนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 28 นะคะ พี่ๆรายการที่ 28 นะคะ ต่อมารายการที่ 29 นะคะ พี่ๆ รายการที่ 29 เป็นเหรียญหล่อพระประจำวันนะคะ ขององค์พระปฐมเจดีย์นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะพี่ ขององค์พระปฐมเจดีย์นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ เหรียญหล่อประจำวันนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเหรียญหล่อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 29 นะคะเหรียญการที่ 29 นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อโบราณเลยนะคะ ต่อมารายการที่ 30 รายการที่ 30 เป็นเหรียญพุทธวักนะคะ หลังองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ พี่ อันนี้เป็นข้างหลังเป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพุทธกวักนะคะ ของพุทธวักนะคะ ของข้างหลังเป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ พี่ๆรายการที่ 30 หากพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ เอาไปสะสมกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะพี่ๆรายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆสมเด็จเนื้อชินนะคะ เนื้อชิ้นเขียวนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อชิ้นเขียวนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อมารายการที่32รายการที่32เป็นรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้นะคะน้องไม่ทราบที่ว่าเป็นของที่ไหนนะคะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะหากพี่ๆสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่32นะคะ หากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะติดต่อน้องได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่32นะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะต่อมารายการที่33รายการที่33เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่33นะคะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะสนใจนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะสนใจติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่33นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะต่อมารายการที่34รายการที่34นะคะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะคะพี่สมเด็จวัดเกตชโยนะคะ พระเก่าพระบ้านนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่34นะคะหากพี่ๆสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะรายการที่34นะคะพี่ๆรายการที่34นะคะพระสมเด็จวัดเกตชโยนะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่35รายการที่35เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของ EP วันนี้แล้วนะคะหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการสุดท้ายของ EP วันนี้นะคะ สำหรับพี่ๆนะคะที่อยากได้พระบ้านพระเหมานะคะราคาแบ่งปันนะคะสามารถติดต่อหาน้องนิชาเลยได้เลยนะคะทางช่องทางการติดต่อนี้เลยนะคะ 0979924572 นะคะแอดไลน์ได้โทรเบอร์ได้นะคะมีเก็บเงินปลายทางนะคะส่งโดยขนส่งไปรษณีย์ไทยนะหากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะมาพูดคุยกันได้นะคะอยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์มาสอบถามน้องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องก็ขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ